ค่ะอิงลิชค่ะ
อันนาค่ะ
วันนี้เราจะมาพามากินไก่นึ่งกันนะคะ นี่ค่ะ เราต้องตักเองค่ะ ตัวใหญ่เวอร์
ไก่ต้มน้ำปลานะวันนี้พ่อทำ น้ำปลา น้ำตาลพริกไทยเม็ด กระเทียมรากผักชีตะไคร้แล้ว
ยังหันไม่ได้
ยังหั่นไม่ได้นะ น้องกันหั่นได้แล้วครับพ่อตำ
เอาชิ้นเล็กๆก่อน
น้ำจิ้มเองนะครับไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นะครับแต่เรามาจิ้มกับไก่
เจียว
แจ่ว อ่ะอนาชิมดูสิคำแรกเป็นยังไง โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้อง อืม เป็นไงนุ่มไหม
นิ่มมากค่ะ
อ่า
แต่อร่อยมาก
ครับ ก็ ก็ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ พ่อจะมีคำถามอ่า ไก่หนึ่งตัวมีสองขา ถ้าไก่สองขามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
ฮะ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวไม่ถูกอ่าลองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองนับลองนับขาขาไก่ในจานดูสิ
โอ้โห
<laughs> ลองนับดูก่อนมีมีกี่ขา นับดังๆ นับดู
หนึ่งสองสามสี่ไม่น่า
อืม เอา มามาที่คำถามเรา ไก่หนึ่งตัวมีสองขาไก่สองขามีกี่ตัว
โอ้ยมันจะตอบได้พ่อ
โห
เออ เออ
เขาตอบ
เออ พี่อิงรู้เหรอ พี่อิงรู้เงียบๆไว้ก่อนพี่อิงรู้เงียบๆก่อนว่าอันนายจะตอบถูกหรือเปล่า เออ ไก่ของเรา ตอนนี้หนูนับขาได้กี่ขา
สามขา
ฮะ
สามขา
สามขาเลยเหรอ ฝั่งฝั่งนี้มีสามขา ฝั่งนี้มีขาหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่
สี่ขาแปลว่าไก่ตัวนี้มีสี่ขาเหรอ
เออตัวนี้เหรอ
เออ
ขอทำถามใหม่
ไก่หนึ่งตัว มีสองขา ไก่สองขา มีกี่ตัว
โอ้โห
โห อันนั้นมันไม่ได้ยากเลย
มันยาก
พ่อจะถามพี่อิงคราวนี้ ไก่พม่ามีกี่ขา
สอง
ฮะ
สอง
ไม่ถูกครับ
สี่
ไม่ถูกครับ
สาม
ไม่ถูกครับ
ห้า
ไม่ถูกครับ
สิบ
ไม่ถูกครับอันนี้อันนี้ปไหนครับปหกแล้วนะครับปหก
แปด
แปดนะ ทำไมมีแปด
เดา
แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเดาแล้วนะ
ใช่ไหม อ่าเดาไม่ได้เดาไม่ได้มันเดาเพราะว่าเวลาคำตอบอะมันมีสี่ครั้งใช่ไหมหนูตอบเกินสี่ครั้งเนี้ยมันไม่ได้นะลูกหนูต้องหาคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ต้องมีวิธีการคิดอ่าทำไมมันเป็นแปด อันนายอย่าลืมคำถามตัวเองนะคิดไว้คิดคำตอบไว้ด้วย
ขอน้ำง่ายอ่ะ
ฮะ
ขอน้ำง่าย
ง่าย
เอาของน้องก็ปสองของหนูก็ปหกไงคำคำถามปสองกับคำถามปหก
ฮะ
ฮะ
ปสองเหรอ
ใช่คำถามปสองไก่หนึ่งตัวมี สองขา แล้วไก่สองขามีกี่ตัว
อันน่า
แต่ของพี่อิงพี่อิงต้องตอบพ่อให้ได้ไก่พม่าทำไมมีแปดขา เพราะอันนาจะตอบได้หรือเปล่าวันนี้ครับกินไปอาจจะคิดไปเรื่อยๆนะครับกินไปอาจจะคิดไปเรื่อยๆ
ไก่พม่า อืม รู้แล้ว
นะ รู้แล้วอ้าวอธิบายมา
ก็นั่นแหละ
อะไรอธิบายดีๆเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
คนท่านผู้ชมจะงงอธิบายดีๆ อธิบายดีๆเดี๋ยวน้องอนาจะคิดได้แล้วนี่
ไม่ได้เลย
คิดได้ มันยากแล้วหมามีกี่ขาหมา
สี่ค่ะ
แล้วยีราฟมีกี่ขา
สองค่ะ
หึ
ยีราฟมีกี่ขา
สี่ค่ะ
สี่ขา แมงมุมมีกี่ขาแมงมุม
หกขา
หกขานะ ปูมีกี่ขาปู
หกขา
หกหรือแปด
แปดแปด
อืม อืมแล้วส่วนใหญ่ ปูมันจะแปดขานี่ เหมือนกันไหม เหมือนกันทุกตัวไหม มีใครไอ้ขาหักไหม แล้วแมวมีกี่ขา
สี่
หนูเคยเห็นแมวสามขาไหม ไม่เคย ลองคิดดีคราวนี้ไก่หนึ่งตัว ไก่หนึ่ง
เออ
ท่านผู้ชมครับช่วยน้องแอนนาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่า ไก่ หนึ่งตัวมีสองขาแล้วไก่สองขามีกี่ตัวครับเป็นเป็นคำถามที่ยากมากนะครับน้องๆใครใครตอบได้ช่วยน้องแอนนาตอบด้วยนะครับอือหือเอารสชาติไก่เราเป็นยังไงบ้างจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มที่พ่อตำดูสิ
อร่อย
น้องแอนนา ฉีกได้หรือเปล่าอ่ะฉีกดูสิ ฉีกไก่ดูสิ ฉีกไก่ฉีกขาเออฉีกเลยทีนี้ นี่มันอร่อยอร่อย
กิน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 
อืมปัดปัดออกมาเออน่ะดึกปัดออกเลยพี่ปัดปีก
ฉันต้องการกินอีกนะ
อืมปัดปีกนะ ได้ เออนั่นแหละ
มือกลับไป
อยากกินเออนั่นแหละอยากกินตรงไหนปาดกินเลยปาดแล้วเอาแม่ใส่เขียงอ่ะ เอาซ่อมจิ้มก่อนเออ
แล้วจ้า
เออดูครับ
เอ้ยหยิบไปดิ
เฮ้ยพี่อิงอ่ะ
อ่า ดูเด็กๆทำกินเองนะครับคุณพ่อไม่ช่วยนะครับโตแล้วคนหนึ่งป หก นะครับตอบคำถามถูกแต่ไม่รู้ว่า <laughs> ทำไมแปดขานะครับแต่อีกคนนึงกำลังคิดเดาโอ้
พ่อเดา
ก็ถูกแล้ว
เออน้องๆช่วยอันนาตอบด้วยนะครับน้องๆที่ยากนะครับนะ
ไม่ไม่
มันยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีกี่ตัว มีสีขาวแสดงว่าสองตัว ปล่อยมาสองตัว
หนูเคยตอนตอนที่ปู่เลี้ยงไก่หนูเคยเอาข้าวให้ไก่ไหมล่ะอยู่ทุ่งนา เออแล้วหนูไปบ้าน อ่าตาหนอมหนูเห็นไก่พี่อะตอมกับพี่ตาไหม
เห็น
อ่าแล้วไก่ไก่หนึ่งตัวมีขา ที่ที่มันเดินอ่ะเดินไปเดินมาตัวเล็กๆอ่ะ
ก็สองขา
เออลองคิดดู แล้วไก่สองขานี่มีกี่ตัว
ไม่เฉลยชัดๆแต่เมื่อกี้
เออก็อธิบายรู้จักใบให้แล้วนะนี่ใบ ใบให้แล้วนะครับน้องๆ
แทบจะบ้าใบแล้ว
เออใบให้เยอะมากครับ
พอใบของอิงมังสี
ฮะ
ใบของอิงมังสี
ใบอะไร
ของหนูก็คือไก่ไก่พม่าอ่าทำไมเป็นแปด
พม่า
ก็คือที่พ่อที่พ่อถามไงไก่มีกี่ขา
สอง
อืมก็คือต้องเอาทุกอย่างมารวมกัน ไก่มีกี่ขา
พม่าตรงไหน
สอง
พระพระมีกี่ขา
ฮะ
พระมีกี่ขา
สอง
สอง
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่
แล้วก็ม้าเท่าไหร่ ม้า
สี่
ตีบวกตีเป็นเท่าไหร่
แปด
แปด
นั่นไงไก่พม่ามีแปดขาถูกไหม
ไม่เห็นแต่ละเลย
มาที่คำถามอาจารย์แล้ว เด็กๆก็กินไปนะครับแล้วก็เราใช้เวลาว่าง ถามคำถามกันนะครับเป็น
อืม
เป็น น้องอันนาช่วยน้องอันนาด้วยนะครับน้องๆช่วยน้องอันนาด้วยนะครับ นะปาดได้ไหมเออแหละปาดดีๆปาดตรงขาก่อนเดี๋ยวปาดน่องนี่ปาดน่องให้น้องหน่อยน่อง น่องออก
น่องติดน่องติดกันต้องฉีกออกมาที
ฉีกฉีกเลย เพราะว่าเรา
เขียน
เพราะว่ามันมีคำถามงงๆใช่ไหม
เออ
มีคำถามงงๆ แต่ถ้า แต่ถ้าไก่ห้าตัวมีขาไก่ห้าตัว
ไก่ห้าตัว
อืม ไก่หนึ่งตัวมีสองขาเลยถ้าไก่ห้าตัวล่ะ ห้าตัวจะเป็นเท่าไหร่
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
อ่า
มันง่ายอยู่แต่ว่าขอทำงานก่อน
ลองดูดิเพราะว่า
หนึ่งตัวมีสองขา
ท่องสูตร การท่องสูตรคูณแม่ไม่สองเลยดิ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสอง
อ่ะนั่นแหละ
สองห้าสิบ
เป็นเท่าไหร่
สิบ ค่ะ
สิบขาถูกต้องไก่ห้าตัวมีสิบขาน้องอนาท่องแม่ แม่ห้าให้ท่านผู้ชมดูสิแม่ห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสองสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสี่สิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้าสิบสองหกสิบ
โอ้เก่งมากครับ คณิตศาสตร์น้องอาเก่งมากนะครับ
ไก่อะ
นะ
ไก่อะ
ไก่ เหลือแค่ไก่สอง <laughs> ไก่สองขามีกี่ตัวไก่สองขามีกี่ตัว เร็วๆถ้าตอบได้จะมีรางวัลนะครับ
ให้คนละร้อย
<laughs>
ได้ของอินเป็นคน
อ่ะไปกินไปกินกินแล้วก็คิด ถ้าตอบถูกจะได้จบคลิปแล้ว
อันนั้นเราคิดตามได้
มีกี่ตัว สองขา
อะไรเถอะ
เฉลยเฉลยไหม
อันนั้นคิด
ให้เฉลยหรือเปล่า <laughs> ลองใช้ความพยายามดู เพราะก็อธิบายแล้วไง ไก่อยู่ทุ่งนาปู่มีกี่ขา แล้วไก่อยู่บ้านตาหนอมมีกี่ขา อ่าแล้วไก่สองขาเนี่ยมันมีกี่ตัว
สี่ตัว
<laughs> อยู่ไหนก็มีสองขาใช่ไหม ก็แปลว่าไก่สองขามี มีทั่วไป ก็มีทั่วไปอ่ะไก่สองขา <laughs> ไม่มีไก่สามขาไก่สองขาก็มีทั่วไป <laughs> จะมีหนึ่งตัวไม่ได้นะเพราะว่า สองขา อยู่ไหนก็มีสองขาหมด <laughs> น้องๆครับ
วันนี้อันนากับอิวขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย